สร้างความฮือฮาไม่น้อยในโลกออนไลน์ เมื่อมี FC ผู้ใหญ่บ้านนำคลิปเมื่อ 2 ปีก่อนที่เบสคำสิงห์เคยไปดูดวงกับอาจารย์ท่านหนึ่งกลับมาแชร์อีกครั้ง ซึ่งในคลิปดังกล่าว อาจารย์ได้ทำนายลักษณะเนื้อคู่ของเบสเอาไว้ว่า จะเป็นหนุ่มตี๋หน้าตาดี มีหัวนักธุรกิจ และที่สำคัญยังจะพาให้ชีวิตของสาวเบสมั่งมีรุ่งเรือง อีกทั้งยังเป็นที่รักของครอบครัวด้วย ในคลิปนั้น เห็นชัดเจนว่าสาวเบสถึงกับทำตาเป็นประกาย ลุ้นคำทำนายทุกประโยค พร้อมพูดคุยกับอาจารย์อย่างสนุกสนาน ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสดใส จนแฟนคลับที่ได้ชมต่างยิ้มตาม แต่ประเด็นมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เพราะสิ่งที่ทำให้แฟนๆ ต้องตะลึงหนักคือบอสบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดันเข้ามารีโพสต์คลิปนี้ด้วย งานนี้เรียกว่ากลายเป็นอะไรที่อึ้งทึ่งในทันที เพราะปกติแล้ว คนดังหรือดาราส่วนใหญ่ หากไม่เกี่ยวข้องหรือไม่มีนัยสำคัญ ก็คงไม่หยิบคลิปใครมาแชร์ง่ายๆ แน่นอน หลังจากคลิปถูกรีโพสต์ออกไป ก็เกิดกระแสคอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาแบบถล่มทลายในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นข้อความเชียร์ให้ทั้งคู่ เป็นคู่จริง ไปจนถึงคอมเมนต์แซวแบบตื่นเต้นว่า อุ้ย ผู้ใหญ่บ้านรีโพสต์คลิปนี้ด้วย เอ๊ะ ยังไง หรือว่าใช่ เพราะหลังๆ เวลาบอสบิ๊กอยู่กับเบส เห็นได้ชัดว่าเขินๆนะ งานนี้มีหวังแล้วทุกคน กระแสนี้ยิ่งตอกย้ำให้แฟนๆ ต่างตีความไปในทิศทางเดียวกันว่า อาจไม่ใช่แค่การเล่นๆ เพราะที่ผ่านมาสายตาและท่าทีของบอสบิ๊กเวลาอยู่ใกล้เบสคำสิงห์มักจะมีแววตาเป็นประกายและความสุขที่เด่นชัด จนถูกจับสังเกตมาตลอด ครั้งก่อนมีคลิปที่ไปส่งที่รถก็มีแอบห่วงเบาๆ อาจจะเหมือนพูดหยอกล้อ เป็นคอนเทนต์ก็จริง แต่ดูคลิปนั้นบอสบิ๊กเหมือนห่วงจริงอยู่นะ แฟนคลับหลายคนจึงพากันตีความว่าคำทำนายที่บอกว่าเนื้อคู่ของเบสคือหนุ่มตี๋ มีหัวนักธุรกิจอาจจะกำลังตรงเข้ากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เข้าอย่างจัง เพราะถ้ามองดีๆบอสบิ๊กเองก็มีบุคลิกที่ครบทุกคุณสมบัติ ทั้งความเป็นผู้นำ ความสามารถด้านการบริหาร และภาพลักษณ์หนุ่มอบอุ่นที่ครอบครัวน่าจะเอ็นดู ไม่เพียงเท่านั้น กระแสเชียร์ในโลกออนไลน์ยังมีการตัดต่อคลิป โมเมนต์ฟินๆของเบสกับบอสบิ๊กที่เคยปรากฏตัวร่วมงานหรือคอนเทนต์ต่างๆ ย้อนหลังมาเผยแพร่ซ้ำอีกด้วย ยิ่งเพิ่มดีกรีความฟินและกระพือไฟจิ้นเข้าไปอีก จนถึงตอนนี้แม้ทั้งคู่จะยังไม่ได้ออกมาเคลียร์ชัดเจนถึงสถานะความสัมพันธ์ แต่การที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กล้าหยิบคลิปนี้มารีโพสต์ด้วยตัวเองก็ถือเป็นสัญญาณที่แฟนๆ พากันจับตามองอย่างหนัก และรอลุ้นว่าจะมีการขยับสถานะจากเพื่อนหรือพี่น้องในวงการไปสู่การเป็นคู่จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ยังคงต้องติดตามต่อ เพราะในวงการบันเทิงอะไรๆก็เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่แน่ว่าคลิปเมื่อ 2 ปีก่อนที่ถูกนำกลับมาแชร์ครั้งนี้ อาจจะกลายเป็นคำทำนายที่แม่นที่สุดของปีนี้เลยก็ได้สำหรับแฟนคลับที่กำลังลุ้นคู่นี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวด้วยนะครับ